แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
พวกเราแซ่
ะ
แซ่บพาซ่า
บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน อันนี้เขาเรียกว่าก๊อปของจริง
เกินไปมากคนนี้เกินไปมากอยู่หัวแถวปุ๊บทำท่าใหม่ทุกวันเลยคนนี้
นิดนึงนะคะ
เนาะนิดนึงเนาะแต่วันนี้ค่ะเรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิม
อืม ครับ
วันนี้ยังคงเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะใครที่ยังไม่ส่งชื่อมาอย่าลืมสแกน
อืม
QR Code มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนวันนี้พี่บุชของเราเขาไปอีกแล้วจ้า
ไปไหนครับเนี่ย
รอบนี้ไปเกาหลี
โอ้ย
โอ้โฮ
บ้านหลังที่3ของเขา
โอ้
นั่นญี่ปุ่นเกาหลีนี่เขาเที่ยวไม่หยุดเลยนะพี่บุญนะ
ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยแหละ เที่ยวไม่หยุดซึ่งวันนี้เขาจะพาเราไปย่านไหนไม่รู้อะเดี๋ยวต้อง
เออ
เออ
ติดตามชมนะคะ
อันน่ะ
แต่ช่วยกันแซบค่ะวันนี้ใครเป็นสายดูหนังเนี่ยต้องกินป๊อปคอร์น
อื
โอ้โฮ
บอกเลยค่ะร้านนี้นะมี2รสชาติที่แบบว่าแปลกใหม่มากเลย
ม อา
รสชาไทย
อ๋อป๊อปคอร์นชาไทย
อุ๊ยไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลย
มีสุดกว่านี้
ยังไง
รสทุเรียน
อุ๊ยอันนี้สุดพี่ฝนไม่สุดผม
<gasps> ชอบชิมอยากชิม
ผมกลัวรสนี้
อยากชิมอยากชิมช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
<chuckles> อยากชิม
เออ
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครนะคะที่อยากกินซุกี้เนี่ยที่แบบราคาสุดคุ้มเลยเราจะนึกถึงซุกี้ตีน้อย
ใช
ถูกต้อง
่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่วันนี้ค่ะซุกี้ตีน้อยเขามีข้าวราดแกงแล้วจ้
อุ๊ย
โอ
า
มาในรูป้แบบของข้าวราดแกงเหรอ
มาในรูปแบบนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง
อยากรู้ครับ
อืม
ถ้าอยากรู้ไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ อิ่มคุ้มๆ ตักให้แบบแน่นๆเต็มจาน ใครชอบทานข้าวแกง แนะนำเลยค่ะ กับร้านข้าวแกงตี๋น้อยปันสุข ร้านข้าวแกงราคาประหยัด ตั้งอยู่ที่เลียบด่วนรามอินทราเมนูของร้านมีให้เลือกอร่อยกว่า 14 เมนูทุกวัน จะเป็นต้มผัดแกงหรือทอดก็มีครบ เมนูขายดียกให้กับแกงพะแนงเนื้อ แกงเขียวหวานหมูกะเพราเนื้อสับ หมูสับกระเทียม เห็ดหอมอบซีอิ๊ว และซุปเปอร์เนื้อตุ๋นร้อนๆ ส่วนราคาเริ่มต้นข้าวราดแกง 1 อย่าง 39 บาท 2 อย่าง 45 บาท 3 อย่าง 50 และ 4 อย่างแน่นๆ เต็มจานแบบนี้ 55 บาทเท่านั้นค่ะ ร้านเปิดยาวๆตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ใครอยากมาอิ่มอร่อยกับอาหารคุณภาพดี ราคาไม่แพง ตักมาจุกๆ เต็มจานแบบนี้ ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณเฟิร์นเจ้าของร้านข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขครับสวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์นค่ะเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วกับสุกี้ตี๋น้อย
อืม
แต่ทีนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงมาทำร้านข้าวแกงตี๋น้อยปันสุข
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือพอเราเปิดสาขาสุกี้ตี๋น้อยไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
เราจะมีวัตถุดิบที่เหลือมาจากการตัดแต่งเนื้อต่างๆ
อืม
อา
คืออย่างที่เห็นเนาะเราเสิร์ฟเนื้อสไลด์หมูสไลด์เยอะมากใช่
ค่ะ
เสิร์ฟแบบ
ค่ะ
ไหมคะ
ไม่อั้นน่ะถ้าในบุฟเฟต์ถูกไหมครับ
ใช่ ซึ่งแต่ละก้อนเนี่ยก็จะมีแบบหัวและท้ายที่อาจจะทรงไม่สวย
อา
หรือว่าแบบไม่สามารถเสิร์ฟในจานสุกี้ได้
อ๋อ
ค่ะ
เราเลยปกติเนี่ยมันมีทิ้งบ้างหรือว่าขายคืนบ้างในราคาที่ถูกมาก
ครับ แสดงว่าไม่ใช่ของเหลือ
ไม่ใช่ของเหลือไม่ใช่ของใกล้เสียหรืออะไรเลยค่ะคือคุณภาพเหมือนเราเสิร์ฟสุกี้
ไม่ใช่ของเหลือแน่นอน อืม
อา
เลยแต่อาจจะแค่หน้าตาอาจจะไม่ได้ไม่สวย
เออ
ไม่เหมาะกับการไปทำสุกี้
เหมือน ใช่ใช่ค่ะเราเลยเฟิร์นเลยแบบคิดขึ้นมาว่าจะทำอะไรดีที่มันจะเพิ่ม
อืม
add value ก็คือเพิ่มมูลค่าให้กับทั้งบริษัทด้วยแล้วก็สามารถปันสุขให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยอะค่ะที่จริงมันก็เป็นที่มาของชื่อข้าว
เออ อ๋อ
ข้าวแกง
แกงตี๋น้อยปันสุขเพราะอยากจะทำในราคาที่จับต้องได้ให้กับลูกค้าแล้วก็คุณภาพดีๆแบบเนื้อเต็มๆคือที่แบบทำมาคืออยากจะเสิร์ฟเนื้อล้วนๆให้กับลูกค้าเลยค่ะจะเห็นได้เลยว่าผักแทบไม่มี
เออ นี่ อา
น่ากินมากแต่อยากรู้เมนูที่มาแนะนำเลยว่ามาที่นี่ส่วนใหญ่คนชอบสั่งอะไร
ค่ะ
อืม
คือต้องทานเลยค่ะก็คือพะแนงเนื้อนะคะคือก็จะเป็นเนื้อแบบเต็มๆเลยเนื้ออย่างดีเลยนะ
พะแนง
พะแนงเนื้อเหรอครับซึ่งก็ต้องดูแบบว่าเขาทำให้ที่หน้าร้านเนี่ยเขาทำสดๆอยู่แล้วถูกไหมครับ
คะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำหลังใช่ค่ะทำที่ร้านเลยค่ะ
โอ้โฮ แสดงว่าถ้าไปเนี่ยอะเมนูเสิร์ฟวันหนึ่งเนี่ยนะครับเท่าไรครับ
ประมาณ15-18รายการค่ะ
อืม
โอ้มีให้เลือกแบบเยอะเลย
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ที่จริงแบบเมนูในสต็อกเราเนี่ยประมาณ50รายการเลยนะคะเราก็จะวนไปให้เรื่อยๆเพราะว่า
ไม่มีเบื่อ
ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อด้วย
นี่อะเดี๋ยวบอกรสชาติเราหน่อยครับพี่ฝนพะแนงเนื้อเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
เข้มข้น
อืม
ถึงเครื่องแกงแล้วก็เนื้อเนี่ยมาเป็นชิ้นเต็มๆคำ
อืม
ค่ะ
แล้วเนื้อไม่เหนียวด้วย
ครับ
ค่ะ
นุ่ม
นี่เขาให้แบบไม่จกตา
อืม
รวมถึงถัดมาเขียวหวาน
แกงเขียวหวานก็เป็นที่ที่ลูกค้าชอบมากเหมือนกันแบบแกงคืออร่อยมากเข้มข้นส่วนตัวก็จะที่จริงชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเพราะว่าคนไทยเราเนาะเราชอบกินแกงอะ
ใช่
มันเป็นอาหารที่เรากินได้บ่อยมากอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่ชอบคือเขามีทั้งแบบเนื้อแบบหมูก็มี
ใช่
อืม
เนาะนี่แกงเขียวหวานถัดมาเลยครับข้างๆกัน
ค่ะ ก็เป็นต้มแซ่บเนื้อตุ๋นนะคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าตักมาก็จะเห็นเลยค่ะว่าแบบเนื้อเป็นชิ้นๆเลยค่ะซึ่งเราตุ๋นเพื่อให้มันนุ่มอร่อยค่ะแล้วก็แบบซุปก็จะเข้มข้นค่ะ
อืม ครับ
เครื่อง
รสชาติเต็มรสชาติเต็มๆเลยค่ะ
นี่
ของซุปต้มแซ่บก็แซ่บสมชื่อ
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
รวมถึงถ้ามาแบบไม่ใช่แกงบ้าง
ค่ะ
เป็นแบบหมูก้อนที่เราเห็นนี่คือคลาสสิกของข้าวแกงเลยนะ
ใช่
อ้อ
ไปแล้วต้องสั่ง
ค่ะ ต้องทานค่ะ
อันนี้ยังไงครับเนี่ย
ก็ที่จริงเราอยากทำให้ลูกค้าอะค่ะคือ
ครับ
ทำหมูก้อนทอดเนี่ยมันมีแต่หมูอย่างเดียวเนาะ
อา
อืม
<chuckles> คือราคาก็จะแพงแต่ว่าเราก็จะเสิร์ฟเราอยากทำให้ลูกค้าอะค่ะทานกับแกงต่างๆก็
อา ลดความเผ็ด
อื
ใช่แล้วก็น้องๆก็เด็กๆก็จะชอบด้วยค่ะ
ม อาใช่ๆน้องๆหนูชอบ
เป็นเมนูที่เด็กทานได้
ค่ะ
นี่
ค่ะ
รวมถึงถัดมาลาบทอดก็มีอยู่ในข้าวแกงเหมือนกัน
ลาบหมูทอด ใช่ค่ะ
โอ้โฮดูสิครับหน้าตาน่าทานมากเลย
เนาะ
อร่อยมากค่ะตัวนี้
อร่อยใช่ไหมครับผมไม่เชื่อหรอกครับขอลองหน่อยแล้วกันครับนี่
นี่ใช้มุกไม่เชื่อ เพื่อจะได้ลองชิมเดี๋ยวให้เขาลองชิมสักแป๊บหนึ่งค่ะแต่อย่างแต่ละเมนูอย่างเงี้ยเราเลือกยังไงคะว่าเราอยากจะทำเมนูยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยวัตถุดิบที่เรามีเยอะก็คือจะเป็นหมูกับเนื้อวัวอะค่ะเราก็
ค่ะ อืม
เบส มาจาก เนื้อสัตว์ก่อนเนาะแล้วก็อะไรที่เราสามารถมาดัดมาดัดแปลงที่
อ๋อ อืม
อืม
ทำเป็นเมนูที่มันดูมีมูลค่าให้กับลูกค้าอะค่ะเราก็จะมาทำอะไรที่เราตุ๋นได้เราก็จะมาตุ๋นเนาะอะไร
ครับ
อา
ที่เราทอดแล้วแบบมันกรอบอร่อยอะค่ะเราก็จะมาทำให้ลูกค้า
ก็มาทำอย่างเช่น ลาบทอดเป็นยังไงคุณ
ใช่ค่ะ
รสชาติ
ป๊อปปี้
อุ๊ยดีดีมากเลยคือให้ความเปรี้ยวให้ความเผ็ดแล้วก็มีความเป็นข้าวคั่ว
อื
ซึ่งหมูเขาก็ทอดมาแบบพอดีมาก
ม อา
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆผมบอกเลยว่าสุดยอด
นี่อะยังไม่หมดเท่านั้นตรงด้าน
ค่ะ
อืม
นี้เมนูอะไรคะเนี่ย
ก็จะมี หมูมะนาวค่ะก็จะเป็น
โอ้
โอ้โฮ
หมูเป็นชิ้นๆเลยนะคะแล้วก็
อะให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยนะครับ
รสชาติก็จะถึงแน่นอนค่ะอยากให้ลองค่ะ
นี
นี่
่
<chuckles>
แล้วได้หมูเป็นชิ้นๆแบบนี้
นี่
ค่ะ
แล้วดู
ไม่ให้น้อยๆนะครับ
รสชาติถึงไม่ถึงคุณผู้ชมดูจากพริกกระเทียมที่เขาให้
ที่เขาใส่โอ้โฮ
ค่ะ
บอกเลยว่าสมชื่อสมราคา
นี่
ปันสุขแน่นอนแบบนี้
ค่ะมาฝั่งนี้บ้าง
ค่ะก็เป็นกะเพราเนื้อสับนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัว ล้วนๆเลยอย่างที่เห็นกะเพราไม่ค่อยเห็นค่ะ
เออ
ค่ะ
มีแต่เนื้อ
เน้น
ผมชอบอย่างนะบางเมนูใช้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะ
เน้นเนื้อสัตว์
ใช่
โอ้
บางเมนูใช้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะแสดงว่าเนื้อเขาไม่ได้คุณภาพแบบ ไก่กาคือคุณภาพดี
คือ
จะไปหาที่ไหนในข้าวแกงที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
เออ
คือราคา
ใช่
ราคาเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ราคาเริ่มต้นของเรานะคะกับ1อย่าง39บาทค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะครับกับ1อย่าง39บาท
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้เลยแล้วไปที่ร้านคือได้แบบนี้จริงๆไหมคะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะปริมาณก็จะตามนี้เลยค่ะ
ตามนี้เลยอะ
1 อย่าง39ถ้าอยากเพิ่มสักกับ2อย่างล่ะคะ
ใช่ 2อย่าง 45บาทค่ะ
อืม 2 อย่าง45
ค่ะ 3อย่าง50 ค่ะ
ตกใจแล้วนะมาดู3อย่างครับ 50 บาท แล้วแบบพีกเลยเอา4อย่างเลย
4อย่างก็55บาทค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮไปหาราคานี้ที่ไหนผมถามจริง
55แล้วได้ข้าวและกับข้าวเต็มจาน
ใช่แล้วคุณภาพ
คือเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่าปันสุข
ใช่ ราคาเบาแต่คุณภาพอาหารผมบอกเลยว่าเกินราคาไปมาก
จริง
นะครับมีให้เลือกตั้ง15เมนู
เนาะ
รวมถึงเมนูนี้คือ
เมนูอันนี้ที่จริงเราเพิ่งเอาเข้ามาร้านข้าวแกงเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเป็นเมนูที่เราเคยขายตอนช่วงโควิดค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าก็ชอบมากแล้วก็มีการแบบที่จริงเราหยุดขายไปช่วงหนึ่งแล้ว
เออๆครับ อืม
อา
เราก็เอากลับมาใหม่เพราะเรามองว่าลูกค้ามันน่าจะทานง่ายสำหรับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็เรียกร้องกลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
ก็เป็นเมนูหมี่หยกตี๋น้อยนะคะเหมือนทานสุกี้เหมือนไปทานสุกี้ตี๋น้อยในเวอร์ชัน ง่ายๆเร็วๆไวๆแล้วก็ราคา59บาท
นี่ โอ
เอ
ค่ะ
้ดีจังเลย
อ มีเมนูสำหรับเด็กๆด้วยใช่ไหมครับ
ก็ที่จริงเด็กๆก็จะชอบหมี่หยกตี๋น้อยนี่ใช่ค่ะแล้วก็พวกหมูปั้นทอด
แบบนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ อืม
อืม
ค่ะแล้วก็เนื้อทอด
ค่ะ
เออซึ่งเมนูที่ไม่เผ็ดอะน้องๆจะทานได้
ค่ะ ใช่ค่ะที่จริงหมูหวานลูกค้าก็ชอบมากค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นก็จะมีแค่หมู <chuckles> คือล้วนหมูล้วนๆเลยใช่
เออ ชอบมากนะที่ผักเขาให้น้อย
ไปได้กันหมดไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่ทีนี้
อืม
ค่ะ
ต้องไปตรงไหนคะคุณเฟิร์นบอก
อืม
ค่ะก็ใกล้ๆไอ้ร้านเราร้านตี๋น้อยปันสุขนะคะตั้งอยู่ใกล้ๆสุกี้ตี๋น้อยสาขาเลียบทางด่วนที่จริงอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ
หน่อย อา
เออ
อยู่แถวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะถนนประดิษฐ์มนู
อ๋อ ผมนึกออก
อ
ธรรมค่ะ
ครับ
ืม
จะเด่นมากตึกที่จอดรถกว้างขวางเข้าไปคือเห็นแน่นอน
เปิดทุก
นี่
ค่ะ
วันเลยไหมคะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ราคานี้ผมว่าไม่ใช่ห้องแอร์หรอก
ห้องอ๋อติดแอร์ค่ะ
ติดแอร์นี่เป็นยังไง
นี่
ค่ะ
นะกินข้าวแกงติดแอร์ผมบอกเลย
อร่อยคุ้ม กินสบายด้วย
ถูกต้องบอกเลยนะครับว่าไปกันเยอะๆครับแล้วปันสุขด้วยนะอร่อยจริงๆครับขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
เฟิร์น
ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะใครชอบกินป๊อปคอร์น
อืม
ห้ามพลาดเดี๋ยวต้องกลับมาชิมแล้วก็อุดหนุนเขากันส่วนพี่บุชค่ะวันนี้จะพาไปกินของอร่อยย่านอินซาดงที่เกาหลีจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ครับ
พลาซ่า พลาซ่า
แซบ from Korea กับบุชเลชัน 안녕하세요 ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอินซาดง สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านอินซาดงนะครับ ย่านนี้มีแต่ของอร่อยตามผมมากันครับ ร้านนี้นะครับเขาขายบะหมี่ทำมือ ซึ่งผมเห็นอาจุ่มมาเนี่ยเขากำลังลวกเส้น ตัดเส้น นวดเส้นกันสดๆในร้านเลยครับ ผู้หญิงชาวเกาหลียุคก่อนเนี่ยจะมีความชำนาญในการทำเส้นเองมากเลยครับผมไปยืนดูเขามาเนี่ยก็คือปราณีตแล้วก็น่าทึ่งมากครับ ถึงร้านเนี้ยเป็นร้านในตอกเล็กๆ แต่ก็มีรายการทีวีเกาหลีมาถ่ายกันเพียบเลยครับ และแบบนี้แซ่บพาซ่าจะพลาดได้ยังไงครับ ก็ต้องมาเช็คอินกับเขาบ้างสิจ๊ะ เมนูแรกที่ผมสั่งมานะครับคือมันดู พูดง่ายๆเลยก็คือเกี๊ยวเกาหลีแบบบ้านๆ แต่ความไม่บ้านเนี่ยคือรสชาติ ไส้เขาคือแน่นและตู้มมากทุกคน มีทั้งไส้หมูและผัก แล้วก็ไส้กิมจิครับ ทานคู่กับกิมจิยิ่งอร่อย ส่วนเมนูเส้นก็มาเสิร์ฟแล้วครับผม เมนูบะหมี่ทำมือเขาจะเสิร์ฟมาในซุปสาหร่ายแบบนี้เลยครับ รสชาติดี ส่วนใครเลือกไม่ถูกนะ เขาก็มี option บะหมี่เกี๊ยวในชามเดียวกันแบบนี้ด้วยจ้าตัวเส้นเนี่ยดีมากครับ แล้วก็ไส้เกี๊ยวก็อร่อยสุดๆ สมแล้วครับที่รายการทีวีมาถ่ายกันเยอะ แล้วก็มีรีวิวดีๆ เยอะมาก อร่อยมากเลยครับเมื่อกี้ไปกันต่อดีกว่าครับ ค่ำคืนของอินซาดงมันยังไม่จบครับ ถ้าไม่มีเตาปิ้งย่าง ผมเลยพาท่านผู้ชมเนี่ยมากินหมูย่างเกาหลีกันต่อครับ มาถึงเนี่ยเขาก็เอากิมจิวางเลยถ่านลงเลยครับ แถมร้านไหนเป็นเตาถ่านนะ ผมบอกเลยได้บรรยากาศมากครับ แล้วก็หัวเหม็นเต็มที่ และณจุดนี้นะครับไข่ตุ๋นแบบเกาหลีเนี่ยก็ต้องมาครับผม แต่แนะนำให้เป่าก่อนนะครับ มันร้อนมากเลยนะฮะ และความน่ารักของร้านนี้นะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นถังแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะเอาเตามาวางไว้ด้านบน และแนะนำให้สั่งเลยนะครับ เวลามาปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยก็ต้องเป็น 3 ชั้น ใช้กรรไกรตัดตรงเตานี้เลยครับผม ได้บรรยากาศมากๆ และนี่แหละครับก็คือ 2 ร้านที่ผมเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันที่อินซาดง วันนี้นะครับผมอิ่มอร่อยมาก ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ
บูชพวกเราเนี่ยอิจฉามากเลยอะกินยั่วไม่ไหวค่ะอยากไปเกาหลีแล้วเนาะ
อืม อืม
เอออยากกินมากเลยอะเมื่อกี้
แต่ว่าตอนนี้ตรงหน้าเราก็ยั่วไม่แพ้กัน
ใช่ เหมือนกันค่ะช่วยกันแซ่บค่ะวันนี้ใครชอบกินป๊อปคอร์นนะแนะนำร้านนี้เลยค่ะร้านเค้กนะ
อืม
คือปกติเมื่อก่อนเขาขายเค้กไงแล้วเจ้าของร้านเขาชื่อนะก็เป็นเค้กนะแต่เดี๋ยวนี้นะป๊อปคอร์นขายดีกว่าค่ะเค้กเนี่ยไม่ขายแล้ว
อ๋อ อา อ๋อ นั่นไง อ๋อ
ป๊อปคอร์นร้านนี้บอกเลยนะคะว่าต้องสั่งซื้อเลย
โอ๊ยหน้าตาน่ากิน
มีรสอะไรบ้างมาดูกันพี่ฝน
ค่ะ
รสแรกแน่นอน original ใครชอบหวานกรอบเนี่ยต้องรสคาราเมลค่ะก็คืออันแรกตรงนั้นเลย
อา ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะกลมๆใหืญ่ๆโอ้โฮกินแล้วมันแน่นอนค่ะ
อ ม แล้วเขาดูแบบเคลือบแบบฉ่ำๆเนาะ
เคลือบฉ่ำมากแล้วแต่ละอย่างที่เขาใช้นะพรีเมียมทั้งนั้น
อืม อุ๊ย
แต่ถ้าชอบเค็มหวานต้องเป็น
อืม
Cheddar cheese
อ๋อรสชีส
เป็นรสชีสเลยค่ะเยิ้มๆเลยค่ะหรือจะเป็นช็อกโกแลตก็มีเหมือนกันช็อกโกแลตเขาเนี่ยนำเข้าจากเบลเยียมนะจ๊ะ
ว้าวน่ากิน ค่ะ อืม โอ้โฮ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ยังมีเป็นมัตจะด้วย
อืม อา
มัตจะก็พรีเมียมค่ะ นำเข้าจากญี่ปุ่นใช่น่ากิน
น่ากินเนาะ เขาเลือกใช้ของดีหมดเลย
เลือกดีหมดเลยนะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมีอีก2รสด้วยกันรสชาไทย
ค่ะ เออ
รสชาไทยนะคุณผู้ชมอยากให้ชิมมาก
ค่ะ
เนี่ย
แต่ว่าพี่อยากชิมอีกรสหนึ่งอะแพมที่อยู่ข้างๆชาไทย
อ๋อทุเรียนใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นชิมเลยคือทุเรียนเขานะเป็นผงทุเรียนแท้100%แล้วเป็นทุเรียน OTOP ด้วยคุณผู้ชมขาแล้วสังเกตดูในกล่องเนี่ยเห็นไหมมีทุเรียนกรอบเป็นทุเรียนทอดไง
อื้อฮือ มีเนื้อ
โอ๊ยดีไหมดีไหม
อืม
อันนี้กระปุกเล็กนะกระปุกเล็กเนี่ย180 บาททุกรสเนี่ย180 บาทหมดเลยจะมีถั่วอยู่ในนั้นด้วยแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ป๊อปคอร์นล้วนๆเนี่ยตรงนี้นะกระปุกจะใหญ่ขึ้น
อืม อือฮึ อืม
180 บาทเหมือนกัน
อืม
มีให้เลือกเยอะนี่จะบอกว่ามีรสกาแฟด้วยนะไม่ได้มีแค่นี้
อุ๊ยอร่อยคุณผู้ชม
อยากชิมอีกไหมมา
อยากชิม
อยากชิมอะไร
อะแต่ต้องบอกรสชาตินี้ก่อน
เป็นยังไงคะ
ใครที่เป็นสายทุเรียน lover จะต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่ามันแบบหอมกลิ่นทุเรียนตั้งแต่เปิดฝาเลยแล้วพอเคี้ยวเข้าไปมันก็คือแบบ
อืม เออ
เฮ้ยป๊อปคอร์นกับทุเรียนมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
เข้ากันแล้วก็หาทานยากด้วยนะคะปกติไม่มีกินง่ายๆนะคะรสทุเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อเลยค่ะปกติกระปุกละ180
ใช่
บาทแต่วันนี้ฟังดีๆนะแต่ต้องสั่งตอนนี้เลยนะคะ5กระปุก900
ค่ะ
บาทแต่แถมให้อีก1กระปุกเลือกรสได้เลยและมีกระเป๋าสวยๆแถมให้
อา ด้านนี้เลย
ซึ่งหาซื้อไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะกระเป๋าที่เห็นตรงนี้ไม่ได้เล็กๆนะยัดของเข้าไปเนี่ยโหน้องใส่ได้เยอะมากและเป็นกระเป๋าที่บอกเลยว่าแบบหาซื้อที่ไหนไม่ได้ดิฉันก็อยากได้วันนี้พวกเราต้องจัดแล้วนะคนละ5กระปุกแล้วแถม1ใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาตรงหน้าจอแล้วรีบโทรมาตอนนี้เลยค่ะ
อืม น่ารัก ใช่ อาเรียบร้อยงั้นเราไปแจกรางวัลคุณผู้ชมกันต่อ
ไปค่ะ
มาเ
ค่ะ
เดี๋ยวหยิบป๊อปคอร์นให้คุณป๊อปปี้เขาชิมหน่อยนึงเอาทุเรียนไหม
ลย ไม่ต้องถาม
เอา
เอาอย่างอื่น
ไม่ต้องถามแปลว่าเอาเหรอ
ไม่ใช่
เอาไหม
ไม่เอาทุเรียนได้ไหมอะ
ทำไมคนอะไรไม่กินทุเรียน
เฮ้ย
กินไม่เก่งอะดิอ่ะ
เสียดายมาก
นี่ครับ
คุณธัญรัตน์ค่ะ
นี
นี่เลย่ค่ะแล้วนี่รสอะไรคะคาราเมล
รส
butter ได้ไหมคะ
ได้ครับ โอ้โหนี่สู้ตายฮะ
งั้น
บอกเลย ต้องบอกก่อนนะ ก่อนเข้ารายการพี่ฝนหยิบมาให้ เราก็ไม่รู้ไง หยิบมาทาน ให้ทุเรียนมา พี่ฝนใจร้ายกับผมมากนะ
อ้าว อ้าวก็ต้องคิดว่าคงจะได้กลิ่นก่อนที่จะเอาเข้าปากไงแต่นี่เป็นคนแบบอยู่ดีก็เอาเข้าปากเลย
รีบไปหน่อยอุ้ยแต่นี่
เออ
ไม่ดมก่อนนะคาราเมลค่ะ
รสอะไรอ่ะ อุ้ยอร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะซื้อเลยถ้าอย่างนั้นน่ะวันนี้แถมกระเป๋าให้ด้วยค่ะ
หอมหวาน อร่อยครับ 5 กระปุก
5 กระปุกแถม1
ผมเอากระเป๋า คุณเอา5กระปุกไป ผมเอากระเป๋า
อะไรเนี่ยคน งงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธัญรัตน์โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุร
ชลบุรีเสียงหวานีเลย
ใช่
พี่ค่ะส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าวันนี้เป็นผู้โชคดีวันนี้รับไปเลยค่ะเครื่องฟอกอากาศจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
้
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามชมรายการเราด้วยแล้วก็ยินดีด้วยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
นะค
สวัสดีครับ
ะ
ะ
และแน่นอนครับพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
แหมวันนี้
ะ
สวัสดีครับ
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
ยัง
อันไหนนะที่เป็นทุเรียนแล้วป๊อปปี้ไม่กินนะส่งมาทางนี้ได้นะ
ค่ะ
นี่สายทุเรียนกันหมดเลยนะครับเนี่ยแหมวันนี้มีข่าวน่าสนใจครับผมพี่ๆครับ
วันนี้นะครับมาเขาเรียกว่ามาอุ่นท้องก่อนที่จะได้ดูละครมือปราบมหาอุดกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเพลงประกอบละครกันก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
ซึ่งเพลงประกอบละครเรื่องนี้ได้กัน PROXIE มาร้องด้วย
โอ้ยน้องพ็อกซี่มาเหรอ
อันนี้กรี๊ดกัน PROXIE หรือว่ากรี๊ดอะไรฮะ
กรีดทุเรียนด้วย
คิดกันด้วยอุ้ยชาไทยก็อยากให้ลอง
กันด้วยและป๊อปคอร์นด้วย
เอาแจก
เดี๋ยวมาติดตามกัน
นะคนละกระปุก
รอติดตามพี่เกศวรินทร์กับพี่เต้ย
ได้เลยค่ะ
นะ
ใช่แล้วก็มีน้องน้ำตาลด้วยเห็น teaser แล้วน่าดูมาก
ใช่เป็นแฟนคลับ ถูกต้องครับรอติดตามเลยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
จริง
ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า